สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Dr.Slim by Dr.Pongsatorn นะคะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์แบบนี้เนี่ยแหละค่ะ กับอุ๊มิลดาเจริญทวีรัตน์นะคะ แล้วก็แน่นอนเจออุ๊ก็ต้องมาพร้อมกับนายแพทย์ Dr.pongsatorn ธัญญาหาร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ความงามและผิวพรรณจากประเทศสหรัฐอเมริกายังอยู่ข้างอุแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอวันนี้อย่างหนึ่งคุณผู้ชมคะคือรู้สึกแบบ คือไม่เข้าใจว่าอากาศมันร้อนมากขนาดนี้เนี่ยแบบ คือทีมงานไม่มีน้ำให้เราเลยคุณผู้ชม ไม่มีน้ำให้เราเลยคุณหมอ
อ่า เดี๋ยวทีมงานทีมงานหาหาน้ำให้นิดนึง
แล้วคือแบบมันร้อนมาก
หาน้ำให้นิดนึง
โอ้ยกว่าจะเอาน้ำมาให้
โอ้น้ำเย็นเย็นไหมเย็นไหม
โอ้
เป็นน้องอุ๊บเป็นอะไรอ่ะช่วงนี้
คือแบบ
ช่วงนี้ทำไมเหวี่ยงเหวี่ยงไม่เย็นเย็นไหม
น้ำแบบ มัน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 เย็นเกินไปอะค่ะคุณหมอคือมันเย็นมากเกินอะคือบางทีสุขภาพเราดีเราต้องกินน้ำแบบอุณหภูมิพอเหมาะพอดีอะ
เอาเย็นกันไปอีก เย็นกัน เย็น เย็นก็ไม่เอาอีก
คือก็น่าจะเข้าใจพี่บอกว่าเอาอุณหภูมิปกติไม่ใช่หรองั้นเอาไปเลยพี่ไม่เอาพี่ไม่กินอะพี่ไม่กิน เอาขอแบบอุณหภูมิปกตินะ
เอ๊ะน้อง น้องอุ๊มาแนวไหนวันนี้
โอ้ โอ้ยคุณผู้ชมคะ
มา มาแนวไหนเนี่ย
ขอโทษทีนะคะแบบไม่ได้ดั่งใจอะเด็กแบบ
บอกว่ามันก็โอเคนะอากาศร้อนก็ต้องกินน้ำเย็นไงน้องอุ๊
คือหนูบอกเด็กแล้วว่าหนูไม่กินน้ำเย็น
อืม
หนูขออุณหภูมิแบบปกติ
แหมเขาอุตส่าห์มาให้ก็ทานเพื่อน่ะนิดนึงเป็นอะไรช่วงนี้หงุดหงิดง่าย
นี่คุณหมอกำลังจะบอกว่าหนูเหวี่ยงใช่ไหมคะ
เหวี่ยงจังเลยอ่ะดูดิดูขี้วีนมากเลย
ไม่ตายแล้วคุณผู้ชม คือจริงๆแล้วมันแบบ เอ๊ะหรือมันจะเข้าตำรับที่เขาบอกว่าตอนนี้แบบอะไรป้าๆนะคุณหมอ
มนุษย์ป้า
อ๋อมนุษย์ป้า
เป็นยังไงมนุษย์ป้าเป็นยังไง
หนูเป็นมนุษย์ป้าไปแล้วเหรอคะ
มนุษย์ป้ามาแล้วฮะ
มนุษย์ป้ามันคือยังไง คือตอนนี้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กค่อนข้างที่จะแบบพูดถึงกันเยอะมาก
ฮะ
มนุษย์ป้านี่เป็นแบบนี้เหรอคะ
ฮะจะขี้เหวี่ยงขี้วีน
อ๋อ ขี้เหวี่ยงขี้วีน
เป็นยังเป็นไหมเป็นบ่อยไหมแล้วที่บ้านเป็นไหม
ตายแล้วลืมตัวไปเลยอะ
ที่ที่บ้านเป็นไหมที่บ้านเป็นไหม
ที่บ้านก็เป็นหงุดหงิดบ่อย
เออ
หรือว่าจริงๆแล้วแบบเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ย เจอใครไม่ถูกใจนี่แบบเหวี่ยงใส่เลยนะคุณหมอ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ดีนะคะ มันเครียดอุ้ยแต่ละลืมตัวแต่ละ
โอ้โห
กลับเข้าสู่สภาพปกติ
ตอนตอนนี้หมอว่าทุกคนเป็นนะโดยที่ไม่รู้ตัวนะน้องอุ๊บไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
โอ้ อ๋อ ไม่รู้ตัวคือบางทีด้วยความที่เราเจอกับอะไรที่มันเครียดมาเยอะนะคะ
ไม่รู้ตัว อืม
แล้วก็เจอกับอากาศร้อนๆ เจอกับเรื่องราวที่ไม่ถูกใจ
อืม
บางทีก็ทำให้เราแบบเหวี่ยงได้วีนได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชม โอ้จัดรายการสุขภาพเราก็ลืมไปว่า
ลืมไปเออ
ไม่ควรจะเหวี่ยง ไม่ควรจะเครียดนะคะเพราะว่าสิ่งที่ตามมาดูสิ
อืม ครับ
ดูหน้าตาของคนเหวี่ยง คนวีนสิคะคุณผู้ชม
อา ฮะ
หน้างิ้วคิ้วขมวดสิ่งที่ตามมานอกจากในเรื่องของความสวยความงามมันจะแบบมันบั่นทอนความสวยความงาม
ครับ
เพราะว่าพวกริ้วรอยมันจะมาเร็วก่อนวัยอันควร
มาแน่นอน มาแน่นอน
ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตด้วย
มีด้วยมีมันไปกระทบร่างกายหมดเลย
นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้คุณหมอจะมาในหัวข้อที่ว่า
นะครับ
ฝังเข็มสามารถคืนความสุขให้กับคนในชาติและครอบครัว แล้วก็ตัวของคุณเองได้ จริงๆเหรอคะคุณหมอ
จริงๆจริงๆแล้วตอนนี้ท่านท่านลุงตู่ใช่ไหมประกาศมา
ค่ะ อ๋อ
ว่าต้องการคืนความสุขให้ประชาชน
แน่เมื่อเมื่อเมื่อคืนฟังอยู่เมื่อคืนฟังอยู่
เพราะประชาชน ประชาชนเครียดมาเป็นสิบสิบปี
ค่ะ
ทำมาหากินก็ลำบาก
อืม
น้ำมันก็แพงเดี๋ยวจะลดราคาน้ำมันใช่ไหม
สมควรลดค่ะ
อ่า อาหารการกินเราจะถูกลงนะครับ
เออ ค่ะ
ค่าแรงดีนะค่าใช้จ่ายน้อยลงเราก็จะมีเงินเก็บมาดูแลสุขภาพเรามากขึ้นด้วยอ่า
ใช่เนี่ยแหละคืนความสุขให้กับเราได้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะ ต้องยอมรับว่าการที่แบ่งสี แบ่งพรรคแบ่งพวก
อืม
แบ่งฝัก แบ่งฝ่าย มันเครียดนะคะ
ครับ มันเครียดฮะทุกคนเครียดหมด
ไม่หนำซ้ำเจอกับน้ำมันที่มันแพงมาก เงินก็ไม่ใช่ว่าจะหามาได้ง่ายๆ แต่ต้องเสียน้ำมันลิตรละเท่าไหร่อะคุณหมอ
ยากครับ แพงมากแพงมากนะตอนนี้เรารออยู่ว่าน้ำมันจะถูกลง
แพงมากจริงๆ อ๋อ ใช่
มาดีมาก
นี่ไง เรียกว่าเป็นการคืนความสุขให้กับคนในชาติ
อืม
แต่คุณหมอบอกว่าฝังเข็มคืนความสุขให้คนในชาติ มันจะคืนให้กับคนในชาติได้ยังไงอะคะ
โอ้มันทำได้น้องอุ๊คือแพทย์จีนเนี่ยมีมาเป็นสองสามพันปีเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาบอกถึงอารมณ์ทั้งเจ็ด บอกถึงอาหารการกิน
ค่ะ อืม
บอกถึงลมฟ้าอากาศที่มันไปกระทบกับสุขภาพเราไปกระทบกับอารมณ์เราถึงมีทฤษฎีฮวงจุ้ยถูกไหมฮะทฤษฎีฮวงจุ้ยก็เป็นอีกอีกแขนงหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันก็เกี่ยวทฤษฎีปัญจธาตุทั้งหมดเลย
ค่ะ
ไปกระทบอันนั้นกระทบอันนี้แล้วแต่นะอารมณ์หนึ่งก็เป็นอันนั้นเหมือนกันที่ไปกระทบกับสุขภาพแล้วก็การที่เรากระทบกับ
อ๋อ ค่ะ อืม
ข่าวการเมืองต่างๆม็อบต่างๆเนี่ยทำให้สุขภาพเราแย่
ค่ะ อ่า
นี่เราจะฟื้นไปยังไงเราจะฟื้นไปยังไงเดี๋ยวช่วงสองดีกว่านะ
ค่ะ อืม ช่วงที่สอง
ม็อบอ่าอุบไว้ก่อนเอาช่วงสองเดี๋ยวเราไปคุยกันทางเรื่องนี้
คือคุณหมอมีเคสใช่ไหมคะมีเคสที่น่าสนใจอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คือมันจะมีคำจำกัดความกับมนุษย์ป้านะคะหรือว่าคำพูดที่ว่าออนป้า
นะครับ มีเคสนะมีเคสครับ อ่าเป็นไงครับ
ออนป้าอันนี้ก็พูดกันเยอะมาก
ออนป้าเหรอฮะ อ๋อค่ายเพลงเปล่า
เอออันนี้ไม่ใช่ค่ายเพลงค่ะ อันนี้มันเป็นลักษณะของคนที่แบบแต่งตัวเหมือนคุณป้า
<laughs>
อารมณ์หงุดหงิดเหมือนคุณป้า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในเมื่อวันนี้คสช.เขาบอกว่าคืนความสุขให้กับ
ครับ ประชาชนครับ
ประชาชนในในประเทศไทยแล้ว คุณหมอก็จะคืนความสุขให้กับคนในชาติเหมือนกันแต่อาจจะคนละแบบกัน
ครับ
ก็คืออันนี้ในเรื่องของสุขภาพ
ห้า สุขภาพครับ
คือคุณหมอมองว่าถ้าสุขภาพของคนในชาติดี เดี๋ยวความสุขก็มา
เดี๋ยวมาเองครับอืม
นะคะส่วนเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมการเมืองให้เป็นหน้าที่ของคสช.แล้วกัน
ให้หน้าที่ของลุงตู่ฮะ <laughs>
อ่าแต่เราจะช่วยให้ความสุขมันทั่วถึงคนในประเทศแล้วกันเนอะอ่าวันนี้พูดถึงในเคสของมนุษย์ป้า
ครับ ครับ อืม
เป็นเคสของของ ใครคะ
ของ อ่า ท่านผู้ชมคนหนึ่ง
อ่าท่านผู้ชมคนหนึ่ง
ท่านผู้ชมคนหนึ่งนะฮะ
อายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
อายุห้าสิบ กว่า
ห้าสิบ
ครับ ประมาณห้า
ห้าสิบกว่านี่เป็นคุณป้าได้หรือยังคะ
เป็นคุณป้าแล้วครับ
เป็นคุณป้าได้แล้ว
เป็นคุณป้าแล้วอืม
รวมถึงหมายถึงว่าก่อนหน้านี้สภาพอารมณ์ก็ก็ออกจะออนป้าหรือมนุษย์ป้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่อนป้า ด้วยเลย ด้วยเลย เอออืม
อ่าทีนี้อย่างนี้หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะโซเชียลเน็ตเวิร์กจริงๆป้าก็ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะอาจจะไม่รู้ว่ามนุษย์ป้านั้นเป็นยังไง
<chuckles> อา
และตัวเราเองเนี่ยจริงๆแล้ว คือเป็นมนุษย์ป้ามนุษย์ป้าหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองมาฟังกันนะคะว่ามนุษย์ป้าที่ว่าที่บอกว่าให้ระวังมนุษย์ป้าเนี่ย
<chuckles>
ลักษณะเป็นยังไงคำจำกัดความนี้นะคะเขาบอกว่าความคือมนุษย์ป้าเนี่ยจะเอาความอาวุโสชนะกฎเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เออ
อื ม
คือชาวออนไลน์เขาก็จะหาเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยดูตามภาพไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเขาก็จะไปหาภาพของคุณป้าที่ทำตัวออนป้าทำตัวเป็นมนุษย์ป้าเนี่ยแหละ
อืมๆ อา ครับ อาๆครับ
มาโพสต์กันเป็นคลิปบ้างเป็นภาพบ้างนะคะบอกเล่าถึงว่าผู้หญิงซึ่งอายุประมาณวัยกลางคนอาจจะประมาณเลยหลักเลขสามกว่าหลักสี่บางคนก็ห้าหกไปแล้วนะคะแต่งตัวอาจจะดูสูงอายุหน่อยยึดถือตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของสังคมค่ะแล้วก็ประหนึ่งว่าเห็นแก่ตัวอย่างเช่นขึ้นรถเมล์บางทีอะไรอย่างเงี้ยฉันก็จะนั่งจะนั่งหรือบางทีถ้าขึ้นรถตู้คนอื่นจะนั่งตรงอื่นน่ะคือบางทีที่อ่ะ
ครับ อืม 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 ครับ อืม ครับ อืม อืม
ข้างหลังก็คือคนที่ขึ้นก่อนก็ต้องเข้าไปข้างหลังใช่ไหมคะแต่มนุษย์ป้าเดี๋ยวจะไม่สนใจฉันจะนั่งข้างประตูใครจะเข้าไปข้างหลังก็เข้าไปเองฉันจะนั่งตรงนี้แหละ
ใช่ครับ ยังไงครับ อ๋อ อ้าว
ก็เดินไปสิจะเดินลำบากแค่ไหนฉันฉันก็ไม่สนใจฉันก็จะนั่งตรงนี้แหละ
เออ อ้าว ไปทำงี้ได้ไงเออ
เนี่ยแหละ หรือบางทีก็จะใช้ความเป็นป้าเนี่ยในการแซงคิวคนอื่น
อืม อย่างงี้เลย
หรือว่าเวลาเขาแจกของฟรีมนุษย์ป้าก็จะไม่สนหรอกป้าจะหยิบของฟรีกลับบ้าน
โอ้โฮ อืม อ้าวเหรอครับ?
ป้าไม่สนหรอกว่าคนอื่นก็ต้องการของฟรีเหมือนกัน
อ๋อ
ป้าจะเอาตะกร้าไปเลยกอบโกยของฟรีกลับบ้าน
อ้าว เหรอครับ
เนี่ยมันเป็นลักษณะของ
อ๋อ
ของคำว่ามนุษย์ป้า
ป้า อื
นะคะ
ม
อ่าจริงๆแล้วเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มองว่าตัวเองถูกต้องเสมอ
อื
นะคะแล้วก็เวลายืนตรงรถไฟฟ้า
ม
บี ที เอส เนี่ย
อืม
มนุษย์ป้าเขาจะยืนขวางตรงทางเข้าประตู
เพื่อจะได้ออกง่ายๆแต่ไปขวางคนอื่น
ออกง่ายๆเข้าง่ายๆไม่สนใจหรอกคนอื่นจะแบบอะไรยังไงฉันจะยืนตรงเนี้ย
เอ๊ะ แต่บางคนยังไม่ป้าก็ยืนตรงนี้เหมือนกันนะ
คืออายุยังน้อยๆเนี่ยแหละก็ถือว่าออนป้าแล้ว
<chuckles> แต่ยังเป็นออนป้าไปเหมือนกันอ๋อ
ใช่ที่เขาเรียกว่าออนป้าหรือมนุษย์ป้ามัน้เป็นแบบนี้นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ นะครับ อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะตัวฉันเข้าข่ายเป็นแบบนี้
อืม
จะทำยังไงดีอารมณ์ก็เครียดชอบเอาเปรียบไม่มีน้ำใจ
อืมอืม อืม
วันนี้ศาสตร์แห่งการฝังเข็มช่วยได้เหรอคะ
ช่วยได้ครับ ไปปรับ
คือเป็นอย่างนี้นะคะคุณหมอเนี่ยเวียงเวียงวินวินอย่างนี้
ปรับอารมณ์ ใช่ อย่างที่หมอบอกอะเวลาแพทย์จีน
ค่ะ
คือหมอเป็นแผนปัจจุบันนะ เป็นนายแพทย์แล้วไปเรียนแพทย์จีนเนี่ย แพทย์จีนเขาจะมองอะไรที่มันเป็นหยินหยาง
ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับนิสัยเรา
เออ
ความเป็นอยู่ เกี่ยวกับอารมณ์ทั้ง เจ็ด ทั้งหมดเลย
ค่ะ
มันไปสัมพันธ์กันทั้งหมดเลย เราปรับ
อ๋อ
ปรับได้ ปรับจากสุขภาพมาแล้วให้อารมณ์ดีได้
อ๋อนั่นหมายความว่า
อืม
ไปฝังเข็มนะคะ เพื่อปรับให้ระบบข้างในร่างกายมันดี
อ่า มันดี มันกลับขึ้นมาได้
พอดีปุ๊บอารมณ์ต่างๆที่เหวี่ยงวีน
อืม มันหายได้
คับแคบหรืออะไรเงี้ยมันหายได้
มันหายได้ใช่ ไม่งั้นประเทศชาติอยู่ยากน้องอู
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะเอ๊ะฝั่งนี้ขึ้นมาอีกฝั่งไม่ยอมอีกฝั่งขึ้นมาอีกฝั่งไม่ยอมมันมันก็อยู่กันยากเอ๊ะทหารมาเป็นคนกลางมาเคลียร์แล้วอ้าวเราก็ไปต่อต้านทหารกันอีกมันก็ไปกันใหญ่
อืม ค่ะ ใช
ถูกไหม่ถ้าทหารจะทำงานยากแล้วเราเราเอาฝังเข็มเข้าไปแจมซิซึ่งได้สุขภาพด้วย
อืม ค่ะ อ่า
ได้ผิวพรรณหน้าตาด้วยได้เกี่ยวกับอารมณ์ด้วยถ้าเราทำตรงนี้ประเทศชาติเราจะมีความสุขนะน้องอุ
อ๋อ อุ้ยน่าสนใจมากคุณผู้ชม
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงที่สองติดตามนะคะ
นะครับ
ในเคสของการฝังเข็มคืนความสุขให้กับคนในชาติก็คือเป็นการพิชิต มนุษย์ป้า อ่า แต่ว่าช่วงนี้อีกหนึ่งเรื่องที่อูอยากจะนำมาฝากด้วยเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องที่เราเคยนำเสนอ
ครับ ครับ
แล้วก็เคยเตือนคุณผู้ชมไปบ้างแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้กระแสในเรื่องของการทำศัลยกรรมเนี่ย
ครับผมครับ
มันค่อนข้างที่จะแบบมาแรงมาก
อื
ใครก็อยากจะสวย
ม
อูเองถามว่าอยากสวยไหมก็อยากสวยเหมือนกัน แล้วเชื่อว่าสาวๆหลายคนไม่ต้องแบบหลักสี่หรอกค่ะ
ครับ
บางคนเลขสามหรือบางคนเลขสอง
อืม ครับ
ก็อยากจะสวยแล้วก็ไปพึ่งวิธีการทำศัลยกรรม
อืม อ๋อครับ
แต่ทีนี้มันมีข่าวอันหนึ่งนะคะที่เราจะมาบอกมาเตือนกันสำหรับหลายๆคนที่บอกว่าอุ้ยฉันไม่อยากจะเป็นมนุษย์ป้า ฉันกลัวแบบริ้วรอย ตีนกงตีนกาเดี๋ยวคนเนี่ยทุกวันนี้ไปไหนมีแต่คนถามว่ามาจากแปดริ้วเหรอ
อ้าว
ทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นคนแปดริ้วนะ แต่เห็นหน้าแล้วก็บอกว่ามาดิฉันเป็นคนแปดริ้วดิฉันเครียดนะคะ
<laughs> อ๋อเหรอ ว่าไปนั่น
ก็เลยไปฉีดฟิลเลอร์แต่ทีเนี้ยตรงนี้เลยนะคะเขาบอกว่าล่าสุดสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยค่ะคุณผู้ชม
อ๋อฮะ ครับ ครับ
เตือนว่าการฉีดฟิลเลอร์นะคะ เสี่ยงตาบอด
ครับ
เนื้อตายไอ้คำว่าเนื้อตายมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ดำๆฮะดำๆอะครับอืม
ดำๆเนี่ยแหละคุณผู้ชมต้องระมัดระวังนี่เป็นเคสที่เราเอาตัวอย่างมาให้ชมกันนะคะว่าผลกระทบจากการทำศัลยกรรมโดยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยโดยเฉพาะจมูก
ครับ
คือสมัยก่อนเขาจะมีการเอ่อเหมือนกับเสริมเอ่อใส่พวกซิลิโคนใช่ไหมคะ
อ่ะซิลิโคนแท่งฮะใช่ครับ
ซิลิโคนแห้งใส่เข้าไป แต่ว่าทุกวันนี้หลายคนมองว่าเฮ้ยฉีดฟิลเลอร์ดีกว่า พอฉีดปุ๊บก็ไปทำงานได้
ครับ
แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพเลย เสี่ยงต่อการเอ่อทำให้เนื้อเนี่ยมันตายนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อการเอ่อทำให้ตาของเราเนี่ยบอดได้
ทำพิษ
ตรงนี้มันมีข้อมูลอ้างอิงมาเหมือนกันค่ะว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยนะปัจจุบันนี้คุณหมอน่าตกใจมาก
ครับ
มี แปด รายแล้วนะคะที่ตาบอดจากการฉีดฟิลเลอร์ก็เลยต้องถามคุณหมอว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะทำไมตาบอดได้อะคะคุณหมอ
อืม ครับ คือคืออย่างนี้นะหมอหมอเองเนี่ยหมอเป็นแพทย์แพทย์คนหนึ่งนายแพทย์คนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำเกี่ยวความงาม ฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์มาประมาณสิบปียี่สิบปีละ
อืม
เกี่ยวกับการทรีทเมนต์หน้าเกี่ยวกับอะไรทั้งทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
จนมาทำฝังเข็มนะแล้วเห็นว่าฝังเข็มมันมีอะไรที่มันมันดีอ่ะแล้วมันปลอดภัยกว่าวิธีพวกนี้เยอะ
อืม ค่ะ อืม
คือเมื่อก่อนหมอก็ทำยิ่งทำเราก็ยิ่งกลัว แล้วตอนที่ทำเนี่ยเราต้องเช็คข่าวตลอด
ค่ะ
เช็คข่าวตลอดว่าตอนนี้เอ๊ะ มันมีผลข้างเคียงอะไรไหมทั้งที่หนึ่งเราเป็นหมอจริง
อืม
สอง ยาทุกตัวฟิลเลอร์ทุกตัวโบท็อกซ์ทุกตัวมี อย.ด้วยเราใช้ของจริง
อืม ต้องใช้ของจริง
ของของจริงก็ยังเป็นอย่างนี้เลย
ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้
มีโอกาสเป็นอย่างนี้แล้วเคสแปดเคสที่บอกเนี่ยนะเป็นหมอจริงนะฮะ
ค่ะ
เป็นหมอจริงแล้วใช้ฟิลเลอร์ที่มี อย.
อืม
ด้วยนะครับ
ค่ะ
งั้นตอนนี้หมอว่ามันมันค่อนข้างที่อันตรายงั้นตอนตอนหลังหมอก็เลยไม่ทำฟิลเลอร์หมอมาทำพวกฝังเข็มอย่างเดียวเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งฝังเข็มแล้วมันขึ้นไปได้ทำให้คุณสวยทำให้คุณใสได้
อ๋อ
ท่านผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาดูเนี่ยอาจจะไปดูใน
ค่ะ
YouTube ได้
อืม
เราเสนอไปหลายสิบคนแล้วฮะ
ค่ะ
ที่ทำให้มันหน้าหวานได้ฝ้าคุณหายได้ หน้าคุณเต่งตึงได้
คืออันนี้คุณหมอกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฝังเข็ม
ครับ
ก็สามารถที่จะช่วยให้สวยได้แล้วก็ปลอดภัย
สวยได้ปลอดภัยกว่าเยอะครับ
อ่ะแต่ทีนี้เมื่อกี้นะคะที่คุณหมอพูดไปบางส่วนการฝังเข็มเนี่ยมันช่วยได้
ปลอดภัยกว่าเยอะ
แต่ว่าในส่วนของฟิลเลอร์ที่เราอยากจะพูดเนี่ยก็คืออยากจะให้คุณไม่ได้บอกว่าห้ามไปทำฟิลเลอร์แต่ว่าก่อนที่คุณจะไปทำคุณคิดดูสักนิดนึง
ครับครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าไอสารตัวฟิลเลอร์เนี่ย
ครับ ฟิลเลอร์ครับ
มันเข้าไปอุดตันที่หลอดเลือดนะคะไอหลอดเลือดที่จะไปเลี้ยงจอประสาทตาเนี่ยแหละมันก็ส่งผลต่อการสูญเสียกับการมองเห็นนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
บางรายก็เกิดอาการเนื้อตาย เนื้อตายก็อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยแหละ อันนี้เป็นภาพที่เราต้องขอบคุณด้วยนะคะ
ครับ จากพันทิป
เราเอามาจากพันทิปนั่นเองขอบคุณพันทิปด้วยนะ
ดอทคอม
แล้วก็เขาบอกว่าไอ้ส่วนบริเวณที่ฉีดแล้วเนื้อตายมากที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมน่าตกใจก็คือเกิดที่จมูกมากที่สุด
ฮะ จมูกครับ
ตามมาก็คือร่องแก้ม
ครับ
ร่องแก้มที่มีการไปเติมเพื่อที่จะเติมฟิลเลอร์แทนคอลลาเจน
ฮะ ครับ ฮะ
นะคะ อันนี้ก็ส่งผลเสียนะคะ แล้วก็ระหว่างคิ้วค่ะ นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงอื่นๆ เพราะว่าฟิลเลอร์บางทีเวลาเราฉีดไปปุ๊บมันอาจจะไหล พอไหลไปบริเวณเนื้อเยื่อบริเวณอื่นๆเนี่ยมันจะเกิดก้อนนูนแดงนะคะอักเสบ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแทนที่คุณจะสวยคราวนี้ซวยเลย
สวยแน่ๆล่ะ
ซวยเลย
สวยแน่ๆตาบอดนี่คือแก้ยากนะฮะ
อ่าดังนั้นตรงนี้เราไม่ได้จะพูดเพื่อโจมตีการฉีดฟิลเลอร์แต่ว่าเราต้องการที่จะนำเคสเนี้ยมาให้คุณผู้ชมได้ศึกษาว่า
ครับ อืม
ก่อนที่จะทำอะไรอย่าคิดว่าทำแล้วฉันจะสวยแน่นอนเลยทำแล้วจะสวยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในเคสของฟิลเลอร์เนี่ยในประเทศไทยเสียหายไปแปดรายที่ตาบอดแต่ว่าเกาหลี
ครับ ครับ แปดฮะที่เกาหลี
สี่สิบสี่ราย
เป็นไงสี่สิบสี่ คนนะที่ตาบอดไป
ที่สหรัฐสาม รายค่ะ
สามนะครับอืม
ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะฉีดฟิลเลอร์
อืม ครับ
ต้องเลือกก่อนละการเลือกคุณหมอที่มีความชำนิชำนาญจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องไว้ใจได้ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนที่มาฉีดให้เราเนี่ยเขาเอาฟิลเลอร์ปลอมหรือเปล่า
คือแม้ที่ฟิลเลอร์จริงก็เสี่ยงนะอู
หรืออะไรยังไง อ๋อเสี่ยงเหมือนกันเหรอคะ
เสี่ยงด้วยฮะหมอจริงก็เสี่ยง
อืม
งั้นหมอว่าอีกอันหนึ่งนะ
ค่ะ
ทำบุญเยอะๆจริงๆน้องอู
ทำบุญเยอะๆ อ่า
มันดูเหมือนขำนะ แต่ว่าจริงๆต้องทำบุญเยอะๆ
ค่ะ
ไม่รู้จะแจ็คพอตกับใคร
มันไม่ได้เลยนะคะมันจะเสียไปตลอดชีวิตเลย
ไม่ได้เลย
ต้องระมัดระวัง
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีทางออกที่ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
อู้ถามตรงนี้เลยเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าการฝังเข็มมันช่วยให้เราสวยได้เหมือนกัน
อืม ได้ฮะแล้วแล้วคนที่จะต้องฉีดฟิลเลอร์เนี่ยหมอหมอเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวเรา
ค่ะ
เอาเต็มเต็มมาออกทีหนึ่ง
ค่ะ
คนที่แก้มตอบเยอะๆ
อ่า
แห้งๆย่นย่นส่วนใหญ่จะมีภาวะเลือดพร่อง
ค่ะ อ
นะฮะ
ืม
แล้วก็เคสที่หมอจะมาโชว์นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเป็นคุณหมอด้วยอยู่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งดังด้วย
ค่ะ อืม
นะเดี๋ยวสัมภาษณ์มาแล้วก็คือเขาไปทำมาหมดแล้วแล้วยังไงก็ไม่สวยนะไปฉีดฟิลเลอร์ยังไงก็ยาก
ค่ะ อืม
มันขึ้นยากมันก็ไม่สวยมันก็ไม่สดนะเราใช้วิธีฝังเข็มขึ้นไปแล้วให้มันขึ้นมาขึ้นมามันขึ้นมาได้เต็มเลย
อ่ะ เมื่อกี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของร่องแก้ม
นะครับ ครับ
มีปัญหาเรื่องของแก้มตอบ
ทำได้หมดเลย
คุณหมอบอกว่าฝังเข็ม
เข้าไปเลย
ประยุกต์ของคุณหมอเนี่ยช่วยได้
ใช่
และอุถามเผื่อเมื่อกี้เขาบอกว่าส่วนที่เป็นจมูกเนี่ยคนไปฉีดฟิลเลอร์กันเยอะ
ได้ครับ ครับ อ๋อ
ก็เลยถามคุณหมอต่อว่า
โอเค
แล้วฝังเข็มแบบประยุกต์แบบคุณหมอเนี่ยช่วยได้ไหมคะ
มันมันก็มีวิชาเข็มจมูก
อ๋อ ค่ะ
เข็มจมูกหมอมีภาพให้ดูนะฮะเข็มจมูกเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
จมูกเราก็จะมีจุดจุดที่จมูกซึ่งมันจำลองอวัยวะภายในร่างกายเราทั้งหมดเลย
อืม
เป็นตับเป็นถุงน้ำดีเป็นม้ามเป็นกระเพาะอาหารเป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ
เราไปฝังเข็มตรงนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็ข้างในร่างกายเราได้ด้วย
อ๋อ
แล้วจมูกจะค่อยๆมาค่อยๆมาจะมีเป็นสันขึ้นมาแต่ไม่ใช่แบบโด่งเวอร์แบบฝรั่งจะไม่ใช่
ค่ะ
จะดูเป็นคนที่คมสันแล้วก็ออกหน้าหวานๆนิดนึง
อ
นะคืรับ
มเพราะฉะนั้นในส่วนของการทำให้จมูกโด่งขึ้น
ครับ
การฝังเข็มก็ช่วยได้โอ้ถามแทนคุณผู้ชมต่ออีกว่า
ช่วยได้ฮะใช้วิชาเข็มจมูกครับ
อ่ะ นอกจากจมูกแล้ว
ครับ
ตอนนี้มันมีกระแส V-shape อยากหน้าเรียวฝังเข็มแบบคุณหมอ
V-shape
ทำให้หน้าเรียวได้ไหมคะ
อืม โอ้ยเป็นสิบแล้วน้องอูตอนนี้
อ่า
เป็นสิบแล้วเมื่อก่อนหมอทำอัพหน้าเด็กจำได้ไหมวิชาอัพหน้าเด็กตอนหลังหมอไม่อัพหน้าเด็กหมอไปใช้จุดจากตัวแล้วขึ้นไปให้ได้ประมาณเกือบสิบคนแล้วหน้ามันวีขึ้นไปเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อื
นะแล้วเป็นป้าๆทั้งนั้นนะขอโทษแล้วหมอไม่ได้ยุ่งกับหน้าเลยหมอทำจากตัวแล้วให้มันวิ่งวิ่งไปที่หน้าให้เราแล้วมัน
ม ค่ะ
V-shape ขึ้นไป เป็นสิบเลยฮะตอนนี้เป็นสิบเดี๋ยวทยอยเอามาออกอากาศ
อ๋อ อ่า
นะฮะ
ก็คือบางทีก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครติดตามเราก็จะเน้นในเรื่องของสุขภาพเน้นในเรื่องของการลดความอ้วนเอ่ยอะไรเอ่ยลดน้ำหนักอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้คุณหมอบอกแล้วว่าหน้าเรียวฝังเข็มแบบประยุกต์ก็ช่วยได้
ช่วยได้ครับ
ก็ทำให้หน้าเรียวได้ เดี๋ยวในโอกาสต่อๆไปถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ส่วนหนึ่งไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ ทั้ง Facebook ของคุณหมอ
ได้ครับ
ทั้งเว็บไซต์ แล้วก็ทั้งในส่วนของ YouTube ค่ะมีเคสหลายๆเคสที่น่าสนใจ
ได้ครับ
ทีนี้คำถามต่อไปที่อูเชื่อว่าหลายคนอยากจะได้ยินนะคะ เพื่อแบบให้มั่นใจมากขึ้น
ครับ
ก็จะเห็นว่าการทำศัลยกรรมบางทีมันก็มีในส่วนของอันตราย
อ่า
นะคะ เอฟเฟกต์ต่างๆแล้วการฝังเข็มแบบประยุกต์เนี่ยจะมีโอกาสที่เกิดเอฟเฟกต์ผลข้างเคียงหรือว่าเป็นอันตรายไหมคะ
ครับ โอ้โห คือแค่เจ็บนิดเจ็บหน่อยแค่เข็มไปจิ้มเนื้อนะแล้วเรามียาชาแค่นั้นเองแล้วก็ต้องเสียเวลามาคุณต้องมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ระดับหมื่นนะแค่นั้นเองไอ้แบบว่าเน่าตาบอดนะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินไม่ได้เนี่ยยังไม่เจอถ้าคุณเลือกหมอที่ถูกต้องเลือกเทคนิคที่ที่ถูกต้อง
ค่ะ อืม อืม
อย่าไปเข้าในคลินิกที่เป็นหมอเถื่อนนะครับ
ค่ะ นี่แหละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะไม่มีปัญหาครับ
อ่ะคุณหมอบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยมากครับ
เพราะว่าคุณหมอทำเองทุกเคส
ทำเองฮะที่ที่คลินิกทำเองหมด
นะคะทำเองทุกเคสเอาล่ะ
ครับ
ใครที่สนใจค่ะ สำหรับศาสตร์แห่งการฝังเข็มนะคะ ต้องบอกตรงนี้ว่ามันไม่ใช่การฝังเข็มแบบดั้งเดิมเป็นการฝังเข็มแบบประยุกต์แล้วคุณหมอก็เป็นแพทย์แผนปัจจุบัน
ฮะ ครับ เป็นแผนปัจจุบันครับ
นะคะ ถ้าเกิดหลายคนที่อยากจะรู้คือบางทีคนที่ฝังเข็มเนี่ย อุ๊เคยเจอบางคนก็อาจจะเป็นแพทย์แผนจีน
แพทย์จีนโบราณ
อ่ะแต่คุณหมอเป็น
อ่าจะใช้เป็นนายแพทย์แผนปัจจุบัน
นายแพทย์แผนปัจจุบัน
นะนายแพทย์แผนปัจจุบันที่ที่ไปเรียนจริงจังมานะฮะไปที่เป็นหลักสูตรของมหาลัยเซี่ยงไฮ้
นะคะ อืม ค่ะ นี่ มีประกาศนียบัตร
ร่วมกับดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกครับแล้วก็ไปจบหลักสูตรทางด้านความงามด้วย
ค่ะ อืม
ไปจบหลักสูตรทางด้านการชะลอวัยด้วยมันเป็นมันเป็นศาสตร์ผสมผสาน
ค่ะ อ่า
นะและล่าสุดน้องอุมีเป็นพยาบาลมาเลยนะมาจากหลายแห่งนะแล้วมีคุณหมอมาเป็นสิบสิบท่านแล้วพยาบาลเป็นสิบสิบท่านแล้วคือพอเขาฟังรายการของเราเนี่ยเขาเข้าใจเลยว่าแผนปัจจุบันมันมีช่องโหว่มันมีช่องโหว่ที่เราจะต้องเอาฝังเข็มมาแก้แล้วเขาก็งงงงว่าเอ้ยไม่น่าเชื่อทุกคนจะอารมณ์นี้หมดฮะมาวันแรกก็คือจะงงๆ
อืม ค่ะ อืม
ว่าเอ้ยจะจริงเหรอเราขี้โม้หรือเปล่าพอทำไปได้สักหนหนึ่งงงเออเนี่ยพี่กินวิตามินมาทั้งชาติแล้วนะไปทำนู่นทำนี่เลเซอร์มาทั้งชาติแล้ว
ค่ะ
สเต็มเซลล์ก็ทำมาละเหลือฝังเข็มเนี่ยพอฝังไปหนเดียวเข้าใจเลยที่เราทำนะแล้วทุกคนก็บอกเอ๊ะจะเหมือนในทีวีไหมที่เราเคสที่เรามา
อืม
on air กันนะฮะคราวที่แล้วจำได้ไหมพี่อรไทยเห็นไหมเขาก็พูดเลยเหมือนเลยเหมือนในทีวีเลย
ค่ะ อืม
เขาซื้อไปคอร์สหนึ่งก็สัมภาษณ์กันจริงๆไม่ต้องไปจ้างพรีเซนเตอร์ไม่ต้องไปจ้างหน้าม้าเลยคนไข้เนี่ยยินดีที่จะบอกต่อเป็นวิทยาทานให้กับประชาชนอีกหลายล้านคนที่ดูอยู่ทางบ้าน
อืมอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
นะครับ
ก็ให้คำตอบเรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากจะพิชิตมนุษย์ป้า อยากจะห่างไกลคำว่าป้า
ครับ
แค่คำว่าเรียกพี่บางทีเราก็
สะเทือนเลยละ
แอบสะเทือนแล้วนะ แต่เรียกป้านี่บางทีแบบโอ๊ยเคืองเลย เคืองไปทั้งชาติเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดถึงส่วนหนึ่งเท่านั้น
<laughs> นะฮะอืม
พูดถึงพิษภัย เพราะว่าเราอยากจะเป็นตัวแทนนะคะ อยากจะบอกว่าเวลาเราทำศัลยกรรม เวลาเราทำสวย อย่าคิดว่ามันจะปลอดภัยไปซะทุกเคสอย่าคิดว่าจะสวยเป๊ะไปซะทุกเคสนะคะ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาพูดถึงเนี่ยจะพูดถึงเคสที่มันแบบดูสวยดูดี แต่เคสที่มันมีปัญหาเนี่ยไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงเท่าไหร่
ห้าห้า ห้า ใช่ครับ
เราก็เลยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าต้องคิดดูสักนิดและหาข้อมูลดูนานๆ
คิด ครับ
นะคะ เพราะว่าถ้ามันเสียขึ้นมาแล้วมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
อืม ครับ
มันแก้ยาก
ถูกต้องฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะใครที่สนใจอยากจะฝังเข็มคืนความสุขให้กับคนในชาติวันนี้นะคะก็สามารถที่จะอาจจะ
อืม
เอส เอ็ม เอส ไปทักทายขอคำปรึกษาคุณหมอก็ได้นะคะหรือว่าจะโทรไปสอบถามก็ได้อ่ะ
ครับ
เอส เอ็ม เอส อันนี้ก่อนทักทายขอคำปรึกษาได้เลยค่ะ
อืม
คุณหมอยินดีให้คำปรึกษานะคะที่
ครับ
ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม ค่ะ หรือว่าจะโทรเข้าไปสอบถามนะคะ เกี่ยวกับในส่วนของปัญหาสุขภาพ ปัญหาเรื่องของความสวยความงามได้เลยนะคะ ก็ยินดีด้วยเช่นเดียวกันที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Dr.pongsatorn ดอท คอม Facebook slash Dr.pongsatorn นะคะ หรือว่าจะเข้าไป YouTube พิมพ์ว่านายแพทย์ดรพงศธร
ครับ พง มาเลย
ธัญญาหาร หรือว่า
มาเลย
Dr.Slim by ดรพงศธร
ได้เลยฮะ
ก็ได้นะคะ
ตอนนี้ประมาณเกือบสองร้อยคลิปแล้วฮะ
เยอะมาก
แล้วก็ใน Facebook เราเนี่ยประมาณปีเศษๆเองน้องอุ๊เกือบ
ค่ะ
ห้าพัน คนแล้วฮะ
อื
นะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณแฟนๆที่ช่วยแชร์
ม ค่ะ
ถูกใจกดไลค์
อ่า
ถ้าใช่ช่วยแชร์
นึกว่าถ้าใช่กด love อะไรอย่างงี้
<laughs> กด love ได้นะ
อ่า โอเคค่ะ ช่วงนี้ไปพักกันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามีหนึ่งเคสที่บอกแล้วนะคะว่าวิเวียงเวียงเครียดเครียดอารมณ์แบบแนวออนป้ามนุษย์ป้าเนี่ยจะจัดการได้ยังไง
ครับ ครับ
แล้วจัดการได้จริงหรอ
อ่า
เรามีเคสมาฝากกันในช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ครับ ครับ